ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทุกท่าน
สวัสดีครับ ผมนายสมบูรณ์ วังโส ครูกศนตำบล รับผิดชอบศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคลองหินปูน ขอสรุปผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีจำนวนข้อมูลในระบบ ฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส จำนวน สิบสี่ รายการ ข้อมูลที่ตั้งตำบล พิกัดตำบล ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทรของหัวหน้าตำบล ลิงก์เว็บไซต์ มีข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนผู้เข้ารับบริการสกลตำบล รูปถ่ายครูกนตำบล คณะกรรมการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล มีการบริหารรายงานข้อมูลฐานข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลคลองหินปูน ตำบลคลองหินปูนมีจำนวน สิบหก หมู่บ้าน สามพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน อาชีพส่วนใหญ่ของประชาชนทำไร่และการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งนำไปสู่การจัดทำแผน ตามคำรับรองในระบบราชการ และมีการรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่สาม บรรลุตามเกณฑ์จำนวน สิบห้า ข้อ รับผิดชอบจำนวนนักศึกษา หกสิบ คน มีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีการจัดทำปฏิทินการสอนแจ้งให้ผู้เรียนทราบ ร้อยละผู้เข้าสอบ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดหก ร้อยละร้อยของการสอบ เอ็น เน็ต มีการติดตามผู้เรียนทางไลน์ เยี่ยมบ้าน มีการลงเวลาของครู มีการรายงานประเมินคุณธรรม มีการจัดผู้เรียนเข้าร่วมกับหน่วยงานอื่น ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดแปดสี่ ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดเจ็ดสาม
ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์
ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย บรรลุผลการดำเนินงานจำนวน สี่ กิจกรรม กิจกรรมส่งเสริมอาชีพรูปแบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่าง ก่อสร้าง
การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการสร้างเสริมความปลอดภัยในการใช้สารเคมีและวัตถุอันตราย หมู่สามบ้านท่าตะสี การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการสร้างเสริมสุขภาพ สร้างกำลังใจ ผู้สูงวัยสุขภาพดี เป้าหมายในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส เป้าหมาย หก คน ผ่านกิจกรรม หก คน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมให้ความรู้การปลูกพืชปลอดสารพิษ และการเลี้ยงเชื้อราไคลโคเคอร์มา ณ แหล่งเรียนรู้แคนตาลูป ตำบลตะลังใน วัดที่แปดร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละของผู้เรียนที่จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ต่อยอดอาชีพเดิม สร้างรายได้เสริม ประกอบอาชีพใหม่ เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น พัฒนาตนเองและครอบครัว สร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้า พัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน ตัวชี้วัดที่เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย บรรลุตามเกณฑ์เป้าหมายจำนวน ห้า กิจกรรม
อันนี้เรามาแจ้งว่าเราเปลี่ยนชื่อจากกสนเปลี่ยนเป็นสกลนะคะต่อไปนี้ลูกหลานนะคะก็ให้เรียนได้ค่ะเรียนที่กสลใช่แล้วค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลคลองหินปูน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน หมู่สาม บ้านวังยาว ตำบลคลองหินปูน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ โรงเรียนบ้านวังจระเข้ ตำบลทุ่งหาเจริญ ตัวชี้วัดที่สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย บรรลุตามวัตถุประสงค์จำนวน หก กิจกรรม ตัวชี้วัดที่สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมส่งเสริมการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โดยใช้หลัก พี ดี ซี เอ คือ หนึ่ง มีการวางแผนประชุมร่วมกับคณะกรรมการจำนวน สี่ ครั้งต่อปีงบประมาณ ดูคือการลงมือปฏิบัติธรรมร่วมกับชาวบ้าน สี่ เช็คความตรวจสอบความถูกต้องร่วมกับคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล และมีการ action ปรับปรุงการดำเนินงานเพื่อให้คุณภาพการส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบลในปีงบประมาณปี หกแปด ดียิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน บรรลุตามวัตถุประสงค์ผลการดำเนินงานจำนวน สิบ กิจกรรม กิจกรรมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยประจำตำบล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมจำนวน สี่ ครั้ง โดยได้รับเลือกเป็นตำบลที่ไม่ขายเสียงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของอำเภอวังน้ำเย็น กิจกรรมโครงการ ติว เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยบูรพา อำเภอวัฒนานคร กิจกรรมวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้จัดที่หมู่หนึ่ง ตำบลคลองหินปูน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียน โครงการประชุมองค์กรนักศึกษาวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมอำเภอวังน้ำเย็น กิจกรรมโครงการจิตอาสาปลูกป่าชุมชนในสี่ตำบลของอำเภอวังน้ำเย็น ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ร้อยละของผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้มีสิทธิสอบจำนวน สิบ คน เข้าสอบ สิบ คน คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยยึดหลักการดำเนินงาน พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงาน มีการวางแผนร่วมกับสถานศึกษาและผู้เรียน มีการดำเนินงานตามแผนแบบพบกลุ่มเยี่ยมบ้านแบบออนไลน์ มีการเช็คตรวจสอบความถูกต้องคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการปรับปรุงดำเนินการเพื่อเป็นแนวทางดำเนินการในภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อไป มีการจัดทำสถิติการเข้าสอบความรู้ระดับชาติ เอ็น เน็ต มีผลการเข้าสอบ สาม ภาคเรียนย้อนหลังที่สูงขึ้นตามลำดับ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีผลการดำเนินงานบรรลุเป้าหมายจำนวน ยี่สิบสาม กิจกรรม ร่วมกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหามหาราชินี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมสำรวจเด็กออกกลางคัน ตามนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้จำนวน สิบหก หมู่บ้านของตำบลคลองหินปูน งานอาคารสถานที่พัฒนาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังน้ำเย็น กิจกรรมโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมป้องกันยาเสพติด ณ วัดเขาปะแก้ว อำเภอวังน้ำเย็น กิจกรรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีและลักษณะอันพึงประสงค์ ในการนี้ข้าพเจ้านายสมบูรณ์ วังโส ครูกศนตำบล รับผิดชอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลคลองหินปูน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านณโอกาสนี้ และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ